แจกวอลเปเปอร์ยันต์หาบเงินหาบทอง สวัสดีครับผมอาจารย์เป้สำนักปู่ฤๅษี108ครับวันนี้นะฮะผมได้จัดทำนะวอลเปเปอร์ยันต์หาบเงินหาบทองมาช่วยเหลือทุกท่านในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะฮะซึ่งเศรษฐกิจแบบนี้นะต้องบอกเลยว่าการหาเงินหาทองนะมันยากมากนะฮะก็เลยนำในเรื่องของไสยศาสตร์มาช่วยเหลือทุกท่านนะ ยันต์นี้เนี่ยฮะเป็นยันต์ที่เขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาของผมนะมีความยอดฮิตมากในสายสำนักของปู่ฤๅษี108เลยลูกศิษย์ลูกหาที่จะเข้ามาสักยันต์เป่ายันต์หรือดูดวงกับผมเนี่ยต้องถามหายันต์นี้เป็นยันต์แรกเลยนะฮะผมจึงได้นำยันต์นี้เนี่ย มาทำขึ้นนะเพื่อแจกกับทุกท่าน เสริมนะฮะในเรื่องของเงินทองโชคลาภนะครับผมต่อมานะฮะการที่จะมีเงินทองโชคลาภนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็คือในเรื่องของอำนาจบารมียศถาบรรดาศักดิ์นะฮะการให้ความเคารพนับถือจากผู้คนทั้งหลายนะฮะแล้วก็ยันนี้เนี่ยยังมีอานุภาพอีกเยอะแยะมากมายเลยนะถ้าพูดกันสั้นๆง่ายๆก็คือเปรียบเสมือนยาพาราในยุคนี้นะฮะที่รักษาทุกโรคแม้กระทั่งโควิดก็รักษาได้นั่นเองนะส่วนใครอยากรู้ว่าอานุภาพของยันโดยละเอียดเนี่ยมีอะไรบ้างสามารถติดตามผมได้ในช่องทาง YouTube นะครับผม ต่อมาฮะเป็นกิจกรรมนะฮะ ของการรับยันนะกิจกรรมนี้มีง่ายๆมีวิธีง่ายๆครับก็คือให้ทุกท่านติดตามผมในทั้ง3ช่องทางนะฮะมี TikTok นะฮะเพจ Facebook แล้วก็ YouTube นะฮะเมื่อท่านกดติดตามทั้ง3ช่องทางนี้แล้วให้ท่านแคปหน้าจอของการติดตามนั้นนะส่งกลับมาที่เพจ Facebook นะฮะเมื่อผมได้รับ รูปทั้ง3รูปนี้แล้วเนี่ยผมจะทำการส่งวอลเปเปอร์นะฮะพร้อมคาถากลับไปให้ทุกท่านได้บูชายันต์นะฮะเพื่อให้ยันเนี้ยบังเกิดผล บังเกิดอานุภาพช่วยเหลือเกื้อกูลท่านนั่นเองนั่นแล้วก็ต่อมาฮะ สิ่งที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะฮะเรื่องของไสยศาสตร์นะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็จริงนะฮะแต่จะเป็นสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยตนนะฮะ ต้องลองนำไปใช้ปรับใช้ดูนะฮะแล้วก็เรียกว่าไสยศาสตร์เนี่ยจะบังเกิดขึ้นได้นะก็บังเกิดด้วยความศรัทธานะฮะไม่ใช่ความงมงายผมไม่เคยสอนให้ลูกศิษย์ของผมเนี่ยงมงายต้องศรัทธานะฮะจะทำให้ทุกอย่างสำเร็จผลได้ดังใจหมายครับผม